อะไรอีกอะ
ดูสิ หนังสือของศาสตราจารย์วิลเลียม นายอยากจะได้มันมากเลยใช่ไหม สิ่งที่นายต้องการฉันหามาให้นายได้แล้วนะ นายต้องแพ้การแข่งขันก็เพราะว่าฉัน ฉันก็เลยหามันมาให้นายยังไงล่ะ
พระเจ้าเจ้าแม่ drama ทำอะไรแบบนี้เป็นด้วยเหรอฉันนี่ทึ่งไปเลยนะ นี่บอกฉันหน่อยสิ รู้สึกโอเคไหม
ใช่ นายถามทำไมกันน่ะ
ก็ไม่มีอะไร แล้วทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะมีใครตายเหรอ
อย่าพูดแบบนั้นนะ ทำไมจะต้องพูดเรื่องความเป็นความตายด้วยล่ะ
ก็มันเรื่องปกตินี่เราต้องพูดอะไรฮาๆเพื่อให้แฟนเรายิ้มให้ได้ไง
เลิกล้อเล่นได้แล้วนะ แล้วก็ฟังฉันให้ดีๆ ฉันมีเรื่องสำคัญมากๆอยากจะบอกนาย
มีอะไรที่เธออยากบอกฉันนักหนานะทวิงเกิล
ฟังฉันนะ คุณ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ราหุลโทรมานะเขาน่าจะโทรมาเรื่องงานรอแป๊บนะทวิงเกิล ไงราหุล
คุณ คุณหมอบาซินเหรอ สวัสดีค่ะหมอ เจอคนบริจาคหรือยังคะ
อ๋อ ยังเลยครับ แต่หมอรู้ว่าที่โรงพยาบาลซิตี้เก็บเลือดกรุ๊ปนี้เอาไว้เยอะเลยล่ะครับลองไปถามที่นั่นดูนะครับ ระหว่างนี้หมอจะลองโทรหาที่อื่นดู
ได้ค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากค่ะ
ทวิงเกิลคุยกับคุณหรือยัง
ยังเลยค่ะแม่ ไม่มีโอกาสได้คุยเลย คุณหมอบาซินเพิ่งโทรมาหาหนูด้วยนะคะ ก็บอกว่ามีธนาคารเลือดที่โรงพยาบาลซิตี้ที่อาจมีกรุ๊ปเลือดเดียวกับคุณ หนูจะลองไปถามดูหน่อยค่ะ เราอาจจะเจอผู้บริจาคที่นั่นก็ได้นะคะ แม่คะถ้าหากว่าคุณถามแล้วก็ อ้างเรื่องอื่นไปก่อนนะคะ แล้วหนูจะรีบกลับมาค่ะ แม่ช่วยบอกกับคุณให้หนูด้วยนะคะ
ได้จ้ะลูก ลูกไปเถอะนะ
นี่จะเอาแต่ยืนดู เหมือนกับผมเป็นลิงในสวนสัตว์อย่างนั้นน่ะเหรอฮะ นี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะ ว่าไง ผมเสียชื่อเสียงหมดแล้ว ผมเคยใส่แต่ชุดแบรนด์เนม แต่ว่าตอนนี้ผมกลับต้องมาใส่เสื้อผ้าห่วยๆแบบนี้เนี่ยนะ นี่แม่ แม่ทำอะไรไม่ได้เลยหรือไง ฮะ
ยุพราชคือว่าแม่น่ะ
อะอะไร ผมติดคุกมานานแล้วนะแม่ อย่าว่าแต่แอร์เลย ผมไม่ได้กินอาหารดีๆด้วยซ้ำไป ผมจะบอกอะไรให้นะผมบอกไปแล้วไงว่าให้เอาไก่เอาแกงเอาโรตีเอาทุกอย่างที่อร่อยๆมา แต่แม่ไม่ยอมเอามา
จะให้แม่ทำยังไงล่ะยุพราชพวกนั้นน่ะไม่ยอมให้เอาอาหารเข้ามาตรวจทุกอย่างเลยแถมยังยึดโทรศัพท์แม่ด้วยนะ
น่าเศร้านะแม่ ผมสงสารแม่มาก แม่จะทำตัวเป็นอ้างนู่นอ้างนี่ แม่ไปกับเพื่อนสาวไปกินข้าวที่โรงแรมห้าดาวแล้วลูกชายแม่ต้องกินของห่วยๆตรงนี้เนี่ยนะถ้าลูกแม่ต้องกินถั่วทุกวันแม่คงไม่สนใจเหรอ ดูเสื้อผ้าแม่สิ มาที่คุก แล้วใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหลังจากนี้จะไม่ร่วมงานสังคมต่อใช่ไหม แม่ดีเด่นเลยว้าว แม่ดีที่สุดแห่งยุคลูกตัวเองติดคุกแต่ไม่สนอะไรเลยผมนี่ต้องปรบมือให้แม่เลยว้าวสุดยอดไปเลย
นักโทษหนึ่งสามสี่เบาเสียงหน่อย ไม่งั้นฉันอัดแกแน่ถ้าไม่เงียบ
หุบปากไปเลยไอ้หนึ่งสามสี่เอ้ย
หนึ่งสามสี่แล้ว แม่ลืมใส่แว่นมาหรือไงฮะ เฮ้ย
ยุพราช ยุพราช ลูกจ๋าแม่น่ะรักลูกนะทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกเลย แม่พูดจริงๆ ยุพราช ลูกจำได้ไหมตอนที่ลูกป่วยเมื่อตอนเด็กๆน่ะ แม่มักจะพาลูกไปที่โรงพยาบาลแล้วก็นอนเฝ้า ลูก เห็นชามข้าวนั่นไหม เงียบๆไว้แล้วก็กินซะ แล้วแกล้งทำเป็นติดคอ ทุกคนจะเข้าใจว่าลูกหายใจไม่ออก หลังจากนั้น แม่จะจัดการต่อเอง รีบทำเข้า ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว
อืม
อืม
โทษทีนะที่เราต้องเรียกนายกลับมานะ หวังว่าทวิงเกิลจะไม่ว่าอะไรนายนะ
คือว่าทวิงก็ไม่ว่างนะช่างมาเถอะนายจัดการดีขนาดนี้เพราะว่าการบริจาคเลือดน่ะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเลยนะใครจะไปรู้ว่าใครบ้างต้องการเลือด
ก็ใช่นะนายพูดถูก
ไปเถอะ
ไงคะ
สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยคะ
คือว่าฉันต้องการเลือดกรุ๊ปบอมเบย์อยู่นะคะ เช็คให้หน่อยได้ไหมคะว่าที่ธนาคารนี้มีเลือดบอมเบย์อยู่หรือเปล่า ขอละค่ะ ช่วยเช็คให้หน่อยนะ
เออสักครู่นะคะ เออเชิญคุณนั่งก่อนค่ะ ฮัลโหล ยุพราชยุพราชลูกจ๋าช่วยลูกฉันด้วยนะได้โปรดเขาหายใจไม่ออกอะเราเข้า ยุพราชค่อยๆนะค่อยๆยุพราชยุพราชลูกได้ยินแม่ไหมยุพราช ยุพราช
นี่คุณคุณเข้าไปไม่ได้นะรอตรงนี้แหละ
ยุพราช เออโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าได้โปรดช่วยลูกชายฉันด้วยนะคะได้โปรดละ
พยาบาลไปคุยกับคุณหมอแล้วก็รักษาเขาทีนะ
ค่ะ ยุพราช ในที่สุด ฉันก็ช่วยลูกชายฉันออกมาจากคุก ต่อให้เขา ต้องไปนอนโรงพยาบาล มันก็ยังสบายกว่า เขาจะได้กินอาหารใส่เสื้อผ้าที่มันสะอาดสะอาด คนอย่างอนิตาลูทราน่ะทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกชายทวิงเกิลกับกุล เชิญพวกแกมีความสุขกันให้สบายเลยเพราะว่าอีกไม่นาน ยุพราช ลูกชายสุดที่รักของฉัน จะกลับไปแก้แค้นพวกแกให้สาสมเลยทีเดียว คอยดูให้ดีก็แล้วกัน เออขอโทษนะคะคุณ
โอเคตาฉันแล้วนะเออคุณหมอครับผมเป็นชาวปัญจาบนะเอาเลือดผมไปให้มากที่สุดเลยผมเนี่ยสบายมาก
เอาได้เลยครับแต่ว่าเราต้องตรวจเลือดก่อนนะครับ มันเป็นขั้นตอนของเรานะครับหลังจากนั้นเราจะได้รู้ว่าคุณบริจาคเลือดได้เท่าไหร่
ได้เลยครับได้เลย <coughs>
ผม
มานี่คุณ
หายหายใจไม่ไม่ไม่ออก
ใจเย็นก่อนนะครับนี่พยาบาล
ช่วยช่วยด้วยช่วย
ได้
ใจเย็นนะครับ
ช่วย
ใจเย็นนะ
ช่วยผมด้วยหมอ
คุณหมอคะ ผลตรวจค่ะ
โอ้พระเจ้าต้องคุยกับหมอบาซินแล้วดูแลเขาหน่อยนะ
ค่ะ
หมอหมอ
ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ
เออคุณคะ ฉันตรวจดูแล้วค่ะ เราไม่มีกรุ๊ปเลือดบอมเบย์เหลืออยู่เลย ฉันจะรีบจัดหาและรีบโทรบอกคุณทันทีที่เราเจอเลยนะคะ
ฮัลโหลครับหมอบาซิน ผมหมอฮูดาจากโรงพยาบาลซิตี้นะครับ
อืม
ไม่นานมานี้คุณโทรหาผมเรื่องกรุ๊ปเลือดบอมเบย์ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีข่าวดีแล้วหมอเราเพิ่งเจอคนไข้ที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเดียวกัน เขาสามารถบริจาคเลือดได้
ขอบคุณมากนะครับหมอขอบคุณ เราต้องไปบอกข่าวทวิงเกิลสารณะซะหน่อยละ
คุณหมอคะ ได้ผลตรวจของคุณกุลแล้วค่ะ
โอเค
มีอะไรครับหมอ หมอจะเครียดทำไมเนี่ยผมไม่ได้เป็นโรคอะไรนะเอาเลือดผมไปได้เลย
คุณกุลสารณะเคยมีหมอคนไหนเคยบอกคุณเรื่องเลือดของคุณบ้างหรือเปล่าครับ
เลือดเหรอ ไม่นะครับ มีปัญหาเหรอครับ
ใช่ครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ คนที่บริจาคเลือดให้กับกุลได้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้งั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณหมอคะฉันดีใจมากเลยค่ะ แสดงว่าพวกเราจะได้มีเลือดเก็บไว้ยามที่ฉุกเฉินแล้วสินะคะ คุณหมอคะบอกได้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไร แล้วเขาก็อยู่ที่ห้องไหน ฉันจะไปหาเขานะคะ
คนไข้ชื่อเออ เออหมอไม่ทราบชื่อนะครับแต่เขาอยู่ที่ห้องสองศูนย์เก้า จะไปหาเขาก่อนก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ ขอบคุณมากจริงๆ
อืม
กุลนี่ ฮัลโหล มีอะไรเหรอกุล ฮัลโหล พูดอะไรหน่อยสิกุล กุลนายโอเคไหม กุลนายเป็นอะไรหรือเปล่านะ พูดหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายโอเคไหมกุลฮะ
ทวิงเกิล ฉัน ไม่โอเคเลย
นายอยู่ที่ไหนนะ ฉันอยากจะเจอนายตอนนี้เลย
ฉันนี่โง่จริงๆเลย เธอพยายามบอกฉันเรื่องโรคของฉันมาตลอด แต่ว่าฉัน กลับไม่สนใจเธอเลย
ไม่ นายไม่โง่เลยนะกุล โรคของนายต่างหากเลยที่มันไม่เข้าท่า มันเป็นเรื่องที่จะมาทำร้ายนาย ถ้าฉันทำได้แล้วก็ฉันคงกำจัดโรคนี้ให้นายไปแล้ว
ฉันทำให้เธอเป็นห่วงมากสินะ เธอเอาแต่ห่วงว่า ฉันจะไม่สบาย ฉันบาดเจ็บ จะไม่ระวังตัว ฉันไปแข่งวิ่งในมหาลัย ฉันมาที่นี่เพื่อบริจาคเลือด แต่ว่าฉัน ฉันกลับ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะทวิงเกิล ฉันขอโทษนะ แต่มันก็ยังดี มันดีที่ได้รู้ว่ายังมีคนเป็นห่วงฉันอยู่ด้วย
ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันมาจากใจนะ ยังไงซะนายก็มีหัวใจดวงเดียวกับฉันแล้ว ถ้าหากว่านายเจ็บฉันก็เจ็บด้วยเหมือนกันนั่นแหละ อย่าเป็นห่วงเลย ทุกอย่างจะโอเคเอง ฉันจะอยู่ข้างนายเอง และฉันจะอยู่ข้างนายตลอดไป ฉันจะไม่หยุดสนับสนุนนายเวลาคับขันแบบนี้หรอกนะ
ความรักของเธอ ทำให้ฉันมีกำลังใจสู้กับโรคนี้นะทวิงเกิล
ว่ายังไงนะคะคุณวีนา มันน่าตกใจมากเลยนะคะเนี่ย สามีคุณหายดีหลังจากที่ไปท่องมนต์มิทิจายาเหรอ <laughs> ฉันก็ได้ยินมานะคะ ว่ามันมีพลังมากนะคะมนต์นั้น คุณจะต้องเชื่อมั่นนะคะ เออเดี๋ยวฉันจะคุยกับคนทีหลังนะคะคุณวีนา โอเคค่ะ กุนจ้ะสบายดีไหม
แม่กลัวเกินไปเหมือนลูกสาวแม่เลยนะ ผมโอเคครับ ผมสบายมาก
แม่รู้ดี แม่ขอพรพระเจ้าทุกวันเลยว่าลูกจะต้องสุขภาพดีแข็งแรงไปตลอด ขอให้ลูกอายุยืน
อย่าห่วงนะแม่ ถ้าหากว่าทวิงเกิลอยู่กับผม จะไม่มีใครทำอะไรผมได้แน่นอน เหมือนกับที่เราผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกัน เราจะสู้กับปัญหาด้วยกันตลอดไป เพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ขอให้โชคดีนะคุณ บอกมาหน่อยสิว่าได้บอกอูชาหรือยัง ครอบครัวนะรู้เรื่องหรือยังจ๊ะ พ่อบอกทวิงเกิลแล้วว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะแม่ พวกเราจะบอกทุกคนเอง ก่อนที่ทุกคนจะไปรู้มาจากที่อื่นค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
อ๋อดีเลยลูก
แม่ที่จริงเรายังไม่เจอผู้บริจาคเลือดนะผมไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เขาเจอเป็นห่วงเปล่าๆนะครับ
นี่เราจะปิดบังเรื่องใหญ่แบบนี้จากทุกคนเหรอ
ขอละแม่ เชื่อผมนะ ผมคิดมาดีแล้ว
แม่คะ แม่พูดว่ามีใครท่องมนต์อะไรนะคะ ที่มันดีมากๆนะคะ
อ้าวเพิ่งนึกออกเลยนะคุณวีนาเขาโทรมา มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะที่แม่ได้ยินมาน่ะเห็นว่าสามีของเธอน่ะหายดีหลังจากที่ท่องมนต์ที่ว่ามันน่าทึ่งจริงๆเลย
โอเคค่ะแม่ หนูจะยอมท่องมนต์ที่ว่านั้นเพื่อกุลเองค่ะ
มันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะลูก มันเป็นมนต์ที่ยากมากเลยนะทวิงเกิล
ทวิงเกิลไม่ต้องอดอาหารหรอกขอร้องละ
ขอโทษทีนะคุณสารนะ พวกเราตกลงกันว่าอะไรงั้นเหรอ เราจะผ่านปัญหาทุกอย่างไปด้วยกันไง แล้วนี่ก็คือคำสั่งของฉันนะ ฉันจะยอมอดอาหารทุกวันก็ยังได้ ถ้านายหายไวขึ้นนะ ฉันยอมทำให้นายได้ทุกอย่าง แม่คะ บอกหนูมาทีสิคะว่าหนูต้องทำยังไงบ้าง แล้วหลังจากที่ท่องมนต์แล้วหนูต้องทำยังไงต่อบ้างคะแม่บอกหน่อยสิ
ขอให้ลูกทั้งสองโชคดีนะ โชคดีจ้ะ
อาหารค่ำค่ะ
นี่เหรออาหารค่ำ ใครจะกินอะไรแบบนี้ได้เหรอ
ก็อาหารคนไข้ไงคะ
ฮะ เฮ้ย สวยและยุบราชเลย ในคุกก็กินอาหารคนคุก ข้างนอกก็กินอาหารคนป่วยแม่จะรู้ไหมว่าแม่ช่วยเราหรือว่าพาเรามาสวยกันที่นี่ ฮ่าที่นี่ดีก็แค่ไม่มีกุญแจมือแค่นั้น อิสระกว่าเยอะ ฮ่า ฮะโอ้พระเจ้า นี่แม่เองเหรอเนี่ย
โอ้ลูกรัก เป็นยังไงบ้าง แม่รู้นะว่าลูกน่ะเบื่ออาหารโรงพยาบาลแล้ว
ใช่
แม่น่ะเป็นแม่ลูกแม่ทำได้ทุกอย่างจ้ะนี่ดูสิ
หืม
<laughs>
แม่ แม่รู้ไหมว่าแม่เนี่ยเจ๋งที่สุดเลยล่ะผมรักแม่มาก ใครกันล่ะจะเอาอาหารแบบนี้มาให้ผมได้ล่ะ อืม แล้วเอาไงต่อแม่
ตอนนี้น่ะใจเย็นก่อนลูกพรุ่งนี้น่ะหมอจะมาตรวจลูกลูกน่ะต้องแกล้งป่วยต่อไป เหมือนกับที่ลูกเคยทำ ในตอนเด็กๆเพื่อโดดเรียนไงจำได้หรือเปล่า
อืมผมจำได้เลยจำได้
แบบนั้นแหละลูก ลูกจะได้ไม่ต้องอยู่ในคุก